สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาวทีเด็ดกินเต็มทุกท่านค่ะ วันนี้พบกับมาดามหมวยคอนเฟิร์มอีกแล้วนะคะสำหรับ 13 ตุลาคม 2567 ค่ะ หมวยมี 3 ตัวน่าเชียร์มาฝากเหมือนเดิมค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมวยก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับคลิปดีๆจากหมวยนะคะ เป็นธรรมเนียมค่ะก่อนที่เราจะไป 3 ตัวน่าเชียร์นะคะ หมวยขออนุญาตนะคะ เปิดบ้านให้กับพี่ๆรับชมก่อนนะคะ บ้านหมวยนะคะมี 2 หลังค่ะ บ้านใหญ่ตรงนี้นะคะ เป็นบ้านคอนเฟิร์มลูกหนังนะคะ จะมีกุนซือหลาย ๆ ท่านให้แนวทางพี่อยู่นะคะ และบ้านตรงนี้นะคะ จะเป็นบ้านของหมวยเองนะคะ เป็นครอบครัวมาดามหมวยนะคะ ก็จะมีแนวทางให้พี่ๆหมวยดูแลเองค่ะ ในหมู่บ้านนะคะ หมวยจะมี list สูงแรก 45 นาทีทำกำไรให้พี่ๆอย่างแน่นอนการันตีโดยมาดามหมวยค่ะ และนะคะในหมู่บ้านนะคะจะมี 1 ตัวเน้น 3 ระบบให้กับพี่ๆนะคะ ซึ่ง 3 ระบบคืออะไรคือหน้าบอลฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ over under 45 นาทีและ 90 นาทีนะคะ ให้พี่ๆกดไปก่อนไม่ต้องรอเกมเตะก็ได้นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่อยากได้ list ของหมวยนะคะ หรือว่าอยากขอดูผลงานก่อนก็ทักมาตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วมาเป็นเพื่อนกันหมวยรอพี่ๆอยู่ในหมู่บ้านนะคะ เอาค่ะเรามาเริ่ม 3 ตัวสำหรับวันที่ 13 ตุลาคม 2567 กันเลยค่ะ คู่แรกที่หมวยนำมาฝากของพี่ๆวันนี้นะคะ ก็จะเป็นทางฝั่งลีกสเปนชากุดด้านะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะที่หมวยนำมาฝากพี่ๆนะคะ ก็เป็นคู่ระหว่างนะคะเรอัลโอเบียโดนะคะ จะเปิดบ้านพบกับอัลเมเรีย ซึ่งจะเตะกันในคืนนี้ค่ะ เวลา 3 ทุ่มตรงค่ะ สำหรับคู่นี้นะคะเคยเจอกันมาแล้วนะคะ ทั้งหมด 16 ครั้งค่ะ เป็นทางโอเบียโดเจ้าบ้านนะคะ เอาชนะไปได้ 5 ครั้งนะคะ เสมอกัน 5 ครั้ง แล้วก็เป็นทางอัลเมเรียทีมเยือนเอาชนะไปได้ถึง 6 ครั้งด้วยกันค่ะ ใน 5 นัดล่าสุดนะคะ เป็นทางอัลเมเรียเอาชนะไปได้ 3 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้ง แล้วก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างโอเบียโดเอาชนะไปได้ 1 ครั้งค่ะ โอเบียโดนะคะใน 5 นัดล่าสุดนะคะ ชนะ 2 แพ้ 1 เสมอไป 2 ครั้งตอนนี้อยู่อันดับ 10 ของลีกค่ะ ส่วนทางอัลมาเรียทีมเยือนนะคะใน 5 นัดล่าสุดนะคะ ชนะ 1 นะคะ แพ้ไป 3 เสมอไป 1 ตอนนี้อยู่อันดับที่ 6 ของตารางค่ะ ซึ่งจากกระแสวันนี้นะคะ เปิดมาให้ทั้งคู่มีภาษีเท่ากันนะคะ แม้สถิติการเจอกันอัลเมเรียจะทำได้ดีกว่า แต่ถ้าจากสถิติ 5 นัดล่าสุดเจ้าบ้านนะคะ อย่างโอเบียโดเปิดบ้านยังไม่แพ้ให้กับใครเลยใน 4 นัดล่าสุดนะคะ สำหรับคู่นี้เจอกันนะคะ สกอร์ค่อนข้างดี ค่อนข้างสูงมาโดยตลอดนะคะ วันนี้ค่ะ หมวยไม่สามารถเลือกเชียร์ฝั่งเจ้าบ้านหรือทีมเยือนได้เลยนะคะหมวยขอเลือกเชียร์ไปที่สกอร์สูงนะคะ ซึ่งทั้ง 2 ทีมจบสกอร์ได้สูงแน่ๆนะคะ ทั้ง 2 ทีมต้องการชัยชนะเหมือนกัน หมวยคอนเฟิร์มที่สกอร์สูงมากกว่า 2 ลูกคอนเฟิร์มค่ะ สำหรับคู่ที่ 2 ที่หมวยนำมาฝากพี่ๆนะคะ เป็นคู่ระหว่างโกยาสนะคะ จะเปิดบ้านพบกับวิลาโนวาค่ะ ซึ่งจะเตะกันในศึกบราซิลซีเรียบีค่ะ ซึ่งจะเตะกันในคืนนี้เวลา 4:30 ค่ะสำหรับ 2 ทีมนี้นะคะ เคยเจอกันมาแล้วทั้งหมด 48 ครั้งค่ะ เป็นทางเจ้าบ้านนะคะ อย่างโกยาสเอาชนะไปได้ถึง 22 ครั้งเสมอกันไป 15 ครั้ง แล้วก็เป็นวิลาโนวาทีมเยือนเอาชนะไปได้ 11 ครั้งค่ะ สำหรับ 2 ทีมนี้นะคะใน 5 นัดล่าสุดในการเจอกันนะคะ เป็นทางวิลาโนวาเองนะคะ เอาชนะไปได้ถึง 2 ครั้งค่ะ เสมอกันไป 2 ครั้ง แล้วก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างโกยาสเอาชนะไปได้ 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ สำหรับฟอร์มของทั้ง 2 ทีมใน 5 นัดล่าสุดนะคะสำหรับเจ้าบ้านเองอย่างโกยานะคะ 5 นัดล่าสุดนะคะ ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ซึ่งตอนนี้อยู่อันดับ 11 ของตารางค่ะ ส่วนทางทีมเยือนอย่างวิลาโนวาเองนะคะ ใน 5 นัดล่าสุดชนะไป 1 นะคะ แพ้ไปถึง 3 แล้วก็เสมอ 1 ครั้ง ซึ่งตอนนี้อยู่อันดับที่ 6 ของตารางค่ะ กระแสวันนี้นะคะ เปิดมาบังคับเจ้าบ้านอย่างโกยาต้องชนะอย่างน้อย 1 ลูกนะคะ ซึ่งจากสถิติการเจอกันนะคะ เมื่อเล่นในบ้านของโกยาสเองเนี่ย โกยาสยังไม่แพ้ให้กับวิลาโนวาเลยใน 3 นัดล่าสุดที่เจอกัน จากสถิติการพบกัน 5 ครั้งนะคะ แม้ 5 นัดหลังเนี่ยจะเป็นทางวิลาโนวาเอาชนะไปได้มากกว่านะคะ แต่จากสถิติดูได้เลยนะคะว่าเวลาวิลาโนวาเนี่ยออกมาเยือนโกยาสเนี่ย โกยาสมักจะทำได้ดีในบ้านของตัวเองนะคะ วันนี้บวกกับมีแรงจูงใจนะคะว่าถ้าสมมติว่าโกยาสเก็บชัยในวันนี้นะคะ ได้รับ 3 แต้ม โกยาสจะขยับจากอันดับ 11 นะคะ ขึ้นมาเป็นเลขหลักตัวเดียวอย่างแน่นอนในอันดับที่ 8 นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้แรงจูงใจของโกยัสมีมากกว่า หมวยขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างโกยัส confirm ค่ะสำหรับคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายที่หมวยนำมาฝากพี่ๆนะคะ เป็นทางฝั่ง USA Major League นะคะ ซึ่งจะเตะกันในเช้าพรุ่งนี้ค่ะ เวลา 6 โมงครึ่งนะคะ คู่นี้เป็นคู่ระหว่าง Vancouver Whitecaps ค่ะ จะเปิดบ้านพบกับ Los Angeles FC นะคะ ซึ่งคู่นี้ค่ะ เคยเจอกันมาแล้วทั้งหมด 21 ครั้งนะคะ เป็นเจ้าบ้านอย่าง Vancouver Whitecaps เอาชนะไปได้ 6 ครั้งค่ะ เสมอกันไป 5 ครั้งแล้วก็เป็นทาง Los Angeles FC นะคะ ทีมเยือนเอาชนะไปได้ถึง 10 ครั้งด้วยกันค่ะ สำหรับ 5 นัดล่าสุดในการเจอกันนะคะ เป็นทาง Los Angeles เอาชนะไปได้ 3 ครั้งค่ะ เสมอกันไป 2 ครั้งและครั้งล่าสุดที่เสมอกันจบกันที่ลูกโทษนะคะ เป็นทาง Vancouver Whitecaps เจ้าบ้านเอาชนะในลูกโทษไปได้ค่ะ สำหรับสภาพทีมของทั้ง 2 ทีมนะตอนนี้ใน 5 นัดล่าสุดทุกรายการนะคะแวนคูเวอร์เจ้าบ้านนะคะ 5 นัดล่าสุดนะคะ เอาชนะไปได้ 1 ครั้งแพ้ไปถึง 3 ครั้งแล้วก็เสมอ 1 ครั้ง ซึ่ง 3 นัดล่าสุดนะคะ เจ้าบ้านอย่างแวนคูเวอร์ไวท์แคปยังไม่ชนะใครเลยค่ะ ตอนนี้อยู่อันดับ 14 ของตารางค่ะ ส่วนทาง Los Angeles FC นะคะ ณ ตอนนี้ 5 นัดล่าสุด ชนะ 4 เสมอ 1 ซึ่ง 4 นัดล่าสุดยังไม่แพ้ให้กับใครเลยค่ะ ตอนนี้อยู่อันดับ 4 ของตาราง กระแสวันนี้นะคะ เปิดบ้านมานะคะ ก็ให้ทางทีมเยือนอย่าง Los Angeles ชนะ 1 ลูกค่ะสำหรับสถิติการเจอกันนะคะ ดูได้จาก 4 นัดที่ผ่านมานะคะ เป็น Los Angeles เอาชนะได้ทั้งหมดเลย แล้วก็วันนี้นะคะ แค่ 1 ลูกนะคะ อาจจะไม่ใช่เรื่องยากของ Los Angeles แต่นะคะ Vancouver Whitecaps เองนะคะ เมื่อเล่นอยู่ในบ้านของตัวเองเจอกับ Los Angeles เนี่ย Los Angeles ไม่สามารถชนะได้เกิน 1 ลูกเลยนะคะ เวลา Los Angeles ออกมาเยือน Vancouver Whitecaps สกอร์ค่อนข้างที่จะออกต่ำนะคะ วันนี้ค่ะ 1 ลูกถึงแม้ว่ามันจะลำบากไปสำหรับลอสแองเจลิสแต่ด้วยสภาพฟอร์มนะคะ แล้วก็แรงจูงใจที่ถ้าวันนี้ลอสแองเจลิสออกมาเยือน เก็บได้เพียงแค่ 1 สกอร์แล้วได้เก็บ 3 แต้มนะคะ ก็สามารถขยับจากอันดับ 4 มาหัวตารางได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้หมวยขออนุญาตค่ะ เลือกเชียร์ไปที่ Los Angeles FC ทั้งใจ คอนเฟิร์มค่ะ โอเคค่ะสำหรับ 3 ตัวน่าเชียร์ประจำวันที่ 13 ตุลาคม 2567 ที่หมวยนำมาฝากพี่ๆนะคะ คู่แรกค่ะ โอเวียโดเปิดบ้านพบกับอัลมาเรีย คู่นี้นะคะ หมวยขอเลือกเชียร์ไปที่สกอร์สูงมากกว่า 2 ลูกอย่างแน่นอน คอนเฟิร์มค่ะ สำหรับคู่ที่ 2 นะคะ ที่หมวยเลือกมาให้พี่ๆนะคะ เป็นโกยานะคะ จะเปิดบ้านพบกับวิลาโนวานะคะ คู่นี้ค่ะ มองไปที่โกยาเจ้าบ้านเก็บชัยในบ้านอย่างแน่นอน คอนเฟิร์มค่ะสำหรับคู่สุดท้ายคู่ที่ 3 ที่หมวยนำมาฝากพี่นะคะ เป็นคู่แวนคูเวอร์ไวท์แคปค่ะ จะเปิดบ้านพบกับลอสแองเจลิส FC นะคะ คู่นี้ค่ะ ขอเชียร์ทีมเยือนอย่างลอสแองเจลิสทั้งใจ คอนเฟิร์มค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ๆคนไหนนะคะ มีความคิดเห็นยังไงนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปบอกหมวยได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้กับคลิปนี้กด Subscribe ให้กับช่องหมวยด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากรับแนวทางเพิ่มนะคะ หรือว่าอยากดูผลงานนะคะ ก็ลิงก์ปลอดภัยหน้าช่องนะคะ หรือว่าแอดมาได้นะคะที่ Line @nn93 มี at sign นำหน้านะคะ พี่ๆที่เข้ามาแล้วก็ทักทายหมวยได้นะคะ หมวยจะรอพี่ๆอยู่ในหมู่บ้านค่ะ แต่ก่อนค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวสำหรับใครนะคะที่อยู่ในหมู่บ้านหมวยอยู่แล้ว แล้วมาดูคลิปนี้นะคะสำหรับกิจกรรมดีๆ เรายังมีให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับกิจกรรมทายผล 3 คู่น่าเชียร์ที่หมวยให้ไปนะคะ พี่ทายสกอร์ถูกนะคะ รับเสื้อไปเลยนะคะสำหรับกติกานะคะ ก็ตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วหมวยจะรอพี่ๆอยู่ในหมู่บ้านขอให้วันนี้พี่ๆเฮงๆรวยๆนะคะบ๊ายบายค่ะ